สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มาสำรวจโรงเรียนวัดสุดขลัง วัดโบราณข้างๆ มีโรงเรียนเล็กๆ ซ่อนอยู่ ใครว่าโรงเรียนวัดเก่าๆ จะน่าเบื่อ ที่นี่มีเรื่องเล่าเพียบ กระดานดำเขียนด้วยลายมือครู เล่าเรื่องพระเจ้าตากสินมหาราช ต้นไม้ใหญ่กลางสนาม เล่าขานตำนานผีเสื้อสมุทร เด็กๆ ที่นี่เก่งทั้งเรียน เก่งทั้งสวดมนต์ รู้ไหม โรงเรียนวัดหลายแห่งสอนฟรี แถมยังสืบสานวัฒนธรรมไทย ใครอยากเรียนรู้ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ใกล้ชิดธรรมชาติ ต้องมา โรงเรียนวัดไม่ได้มีแค่เรียนนะ แต่คือแหล่งรวมความรู้ คู่คุณธรรม แล้วคุณล่ะ คิดว่าโรงเรียนวัดมีความสำคัญกับสังคมไทยยังไงบ้าง?